ไดโงะ
เมืองแอปเปิล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีมเซนเซค่ะบีมชาแนลโย
อุ้ยเซ็กซี่
น่ารักมากเลยทำไมมีภาษาไทยด้วยอ่ะนี่ยังเท่เลย
โอ้ยังเท่ทันเท่
เออบรึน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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนญี่ปุ่นตื่นเต้นกับแอปเปิลเต็มเต็มต้นนะคะ
เข้าหน้า
สาธุ
สาธุขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวย
ขอให้รวย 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 ขอให้รวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
กัลับมาพบกับบีมเซนเซค่ะบีมชาแนลโย
บ บีม チャンネルへようこそ。เย้เป็นพิเศษอีกแล้วนะครับผู้ชายตื่นเต้นใช่ไหมรุ่นใช่ไหม
วันนี้มาเปิดตัวกันในออนเซ็นแอปเปิลนะคะแห่งเมืองไดโงะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไดโงะเมืองแห่งแอปเปิลจังหวัดอิบารากิกัน
ครับ
ครั้งนี้ไปเที่ยวจังหวัดอิบารากิ บ้านเกิดของอิซากะอีกแล้ว ไปมาหลายรอบก็จริง แต่จังหวัดเขาใหญ่ขนาดเนี้ยเที่ยวครั้งเดียวจะไปทั่วได้ยังไง วันนี้เราสองคนจะไปเที่ยวเมืองที่ชื่อว่าไดโกะกัน เมืองไดโกะอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดอิบารากิ เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีประชากรแค่ประมาณ หมื่นห้าพัน คน แต่เป็นเมืองที่มีผลผลิตแอปเปิลอันดับต้นๆของภูมิภาคคันโตเลย ช่วงที่บิมไปคือต้นฤดูใบไม้ร่วง โอ้โห แอปเปิลเต็มไปหมด แถมตรงกับวันเทศกาลประจำปีของเมืองด้วย บีมนั่งรถไฟมาจากสถานีชินากาวะในโตเกียว ลงสถานีมิโตะศูนย์กลางของจังหวัดอิบารากิประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง จากนั้นก็เช่ารถขับเที่ยวได้เลย
อุ้ยงานเทศกาลงานเทศกาล
เย้
ถ้ามาญี่ปุ่นในฤดูแบบต่างๆ ก็จะมีงานเทศกาลแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฤดูแห่งการกิน คนหิวเยอะเหรอหรือว่าไง
เออจัดอาหารเขาไม่มีมีของกินที่อร่อยอร่อยอยู่เยอะแยะแยะ
ทำไมอ่ะ อ๋อของกินอร่อยๆอยู่ที่ฤดูนี้เยอะ
ใช่ใช่เพราะเอ่อโดยเฉพาะข้าว
ๆเหรอ
ใช่ใช่ไหมฤดูใบไม้ร่วงคือเกี่ยวข้าวนะช่วงเกี่ยวข้าวก็เลยเป็น
อ๋อ เกี่ยวข้าวแล้วก็ผลไม้ต่างๆใช่ไหม
ใช่นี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 ่ธงชาติไทย
ไหนไหนไหน
นี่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  อินดี
เย้
อินดีต้อนรับสู่เมืองไดโงะ ไดโกะ
เย้ น่ารักมากเลย ทำไมมีภาษาไทยด้วยอ่ะ
นี่เพราะว่าคนไทยรำเทศกาลนี้ด้วย
เหรอ เฮ้ย งานเทศกาลเขามีอย่างนี้ด้วยเหรอดีอ่ะ อุ้ยเราไม่ได้เป็นเด็กเราได้ปะวะ
อุ้ย ได้ได้
ว้ายอย่างเท่เลย อุ้ยอะไรอ่ะดีอ่ะ เหมือนวันเด็กเลยอ่ะ
右足をこっちにこう乗せてもらって、ハンドル持って左足こうまたぐような感じで。
ให้ อ๋อโอเค
ええ、
หนึ่งสองสาม
そう、そんな感じです。え、そんな簡単に倒れないで大丈夫です。
โอ
นี่ยังเท่เลย
้ ยังเท่ทันเท่
เออบรึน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 อุ้ยมันเท่มากเลยอ่ะ
ใหญ่กว่าที่คิดอยู่เนาะ
โอ้ใหญ่มาก
รู้ว่าพี่บีมตัวเล็กกู
เอ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูป
สวยสวยお兄さんは一緒に写れませんか？
あ、大丈夫なん
え、いいですか？写ってもらってもいいですか？
俺白バイ隊員じゃないですけど。
あ、いいですいいです。はい、いきます。หนึ่งสองสาม。
はーい。
パトカーも大丈夫ですからね。
はい。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。
はい、お気をつけて。
すごい。
バイバイ。
はい、どうも。
เหมือนเด็กเลยสนุกอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเขาน่ารักอ่ะ
น่ารักจัง
ใจดีเขาหนาวเปล่า
さ、寒くないですか？
寒い。
みんな長袖。
みんななんかそう、そうだ、みんななんか
おまわりさん、もう一人半袖いる。
半袖が。
間違っちゃった。暑いと思って来たらばすごい寒い。こちらどうぞ。
運転席でいいですか？
へえ。
ฉันขอขอบคุณค่ะ เท่ยังเท่
โห
ก็รถธรรมดาค่ะ แค่ไม่เป็นรถตำรวจนะทุกคน
โอ้ยいい感じいい感じหนึ่งสองสาม
ありがとうございます。
ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。
ตลกโอ้นักซุยตะนักซุยตะหิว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 
อืม ไม่เป็นโตชะโมชะโมไก่ไก่ชะโม
อุ้ยหอมไหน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 เนี่ยเหรอ
เหมือนนี้อร่อยนะไก่ชะโม
อืม ไก่ชาโมทุกคน ไก่ชาโมเนี่ยเป็นไก่ที่ เหมือนกับว่าแรกเริ่มเดิมทีมันเป็นไก่ของไทย แล้วก็เอามาผสมผสานกลายเป็นไก่ที่ชื่อว่าชาโมที่ญี่ปุ่น ตั้งแต่สมัยเอโดะฉันเพิ่งอ่าน Google มาเมื่อกี้
ชะโมเมชิวะありますか？こ、これですか？あ。
อ๋อ อ๋อ หน้าตาแบบนี้เหรอ
หน้าตาแบบนี้
一つお願いします。はい。ขอบคุณค่ะ น่ากินมากเลย อันนี้เป็นปลาปลาอังโคที่อยู่ใต้ทะเลลึกที่เคยถ่ายทำ
ปลาอังโค
อุ้ยโออิชิโซไฮ ใช่ อ้า
ว้า
ดูดิ น่ากินมาก
ว หุย
เย้ทุกคน ฟังดนตรีไปด้วยแล้วก็กินไปด้วย น่ากินมากแค่สี่ร้อยเยนเอง เป็นซุป เป็นซุป
ปึ๊บ อืม กลิ่นเด่นมากเลยอะ
อืมคือแรงยังหอม อร่อย
หอม หุย
อุ้ย
ข้าวหน้าไก่ชะโมรสชาติเทริยากินะครับหุยโคตรน่ากินเลยอะ
นี่
ข้าวก็ไม่ธรรมดานะเขาเป็นโกโมกุโกฮันหรือเปล่า อร่อย
กินไปฟังดนตรีไปเพลินๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอคนไทยที่เขาจะมาเต้นในงานนี้
ครับผม ลำไทยใช่ไหม
แอบรู้มาว่าแบบมากันเยอะมาก เขาจะรำไทยเหรอ หรือทำอะไรไม่อุ้ยนั่นไงสวยมากเลย
น่าจะใช่ โอ้โห
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี โอ้โห สวยมากเลย
เฮ้ย สวยมากสวยมาก
พี่อยู่ในกลุ่มได้เลยเนี่ย <laughs> มารำอะไรกันคะวันนี้
ชื่อโชว์ของเราคือ Thailand Land of Smile ค่ะ ก็จะแสดงเอกลักษณ์ทั้ง สี่ ภาคของไทยออกมาในรูปแบบของระบำโบราณผสมกับโมเดิร์นไทยค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมยัง พร้อมมาก
คนแสดงพร้อม คนดูพร้อม ไปดูโชว์จากน้องๆชาวไทยกันเลย
ธงชาติไทยไกวกวัดสะบัดพริ้ว
โอ้โห คนญี่ปุ่นตั้งใจดูกันมาก เป็นปลื้ม ดีใจจังที่ได้เห็นคนญี่ปุ่นตั้งใจดู และขอขอบคุณชาวญี่ปุ่นมากๆที่ให้การต้อนรับน้องๆคนไทยเป็นอย่างดีนะคะ หวังว่าไทยและญี่ปุ่นจะมีสัมพันธ์อันดียาวนานต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะ
ไปที่โน่นโซนที่โน่นฮะ อยากซื้อของฝาก <laughs> カップ芋いただけますか？อ๋อเผาในนี้อ่ะ
โอ้
เผาแบบนี้
โอ้
หุย
すごい
อ่ะคุจิหุย
อะไรอ่ะ มีจับสลากด้วยเหรอ
เออเออเออ
อ่ะมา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 สาธุมันจะได้อะไรอ่ะแทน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 
โอ
โอ้้อันนี้
違法薬物の標本。
はい
こういうのをやらないでくださいっていうこう教育のやつでやってらっしゃいます。
อ๋อ これもみじみたいですね。
大大麻草ね。
まあね。
でも今これ若者の間に流行っちゃってて、
日本も流行ってるんですか？
流行ってますね。
ว้าวมาก ตำรวจมาตั้งแผงให้ความรู้ประชาชนเรื่องยาเสพติดด้วยค่ะ มันไม่ดีเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
อันนี้น้องมัดคอตของเมืองไดโงะนะคะ
ดูสิคะขนาดน้องทาคิมารุมาสคอตประจำเมืองยังมีแอปเปิลอยู่บนหัวเลย ของเขาดังจริงๆแหละ มาถึงที่แล้วจะพลาดได้ยังไง เราต้องไปพิสูจน์ว่าแอปเปิลเมืองนี้จะอร่อยขนาดไหน
โอ้ น่ารักจัง
えー、かわいい。
ありがとうございますนี่ตะกร้าแล้ว
はい、ありがとうございます。イエーイกระเป๋า
Let's go apple picking.
ไร่นี้มีชื่อว่าไร่ฟูจิตะแอปเปิลค่ะ ที่นี่มีแอปเปิลประมาณ ห้าสิบ สายพันธุ์เลย เยอะมาก แต่ละสายพันธุ์มีสีลวดลายและรสชาติที่แตกต่างกันไป คนธรรมดาอย่างเราไม่เข้าใจหรอกค่ะ เข้าใจว่าอร่อยอย่างเดียวก็พอ วิธีเก็บแอปเปิลจากต้นคือเบามือกับน้อง จับก้นน้องแล้วก็หักขึ้นด้านบน มันก็จะเปาะได้แอปเปิลสดๆจากต้นค่ะ
ลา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 
なななな世界一
เอ๊ะมาจิ
อืม
世界一って品種
ใช่
แต่มันไม่มีลูก
ดีที่สุดในโลก
<laughs> ไม่มีลูก
เนี่ยข้างบนมี
ไหนอะ
มีหนึ่งลูกนะลูกเดียว
หนึ่งลูกเหรอ อ๋อมีลูกเดียวจริงด้วย
ลูกเดียวนี่ไง
อ๋อ
เห็นแล้ว
เออ
นี่นี่ต้นไม้เล็กเล็กขนาดนี้ก็ยังมีลูกเยอะแยะเนาะ
เนาะอะไรอ่ะ
Golden Delicious
Golden Delicious อร่อยลิ้น อร่อยแบบแสงออกปากอะไรป่ะอร่อยลิ้นทองคำจับตูดมันแล้วก็พูด
เออ อุ้ย
ไอเจเนาะ
เย
เฮ้
ได้แล้ว
ไหนสีเหลืองจริงเปล่าขอดูหน่อย
สีเหลืองจริงไง
หอมไหมอะดมดิ อืมไม่ได้กลิ่นกลิ่นใบไม้อะ
อืม
กลิ่นใบไม้
ไม่มีกิ่ง
อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นอาแข็งๆหน่อยใช่ไหม
ใช่แข็งแข็งนะอืมสีแดงสวยดีเนาะ
เออ สีแดงมากเลย
อืมเด่นมาก
แดงแบบแดงแป๊ดเลยอะ
เฮ้ย
น่ากินจัง
บริเวณนี้สุดยอดโคตรหนักเลยอะเหมือนจะหนักมาก หักเป้าเล็กขนาดนี้ก็ยังมีลูกนะ
อือหือตื่นเต้นมากคนญี่ปุ่น ถ่ายรูปถ่ายรูป เรามาถ่ายรูปค่ะเราไม่ได้มาซื้อเราไม่ได้มาเด็ด <laughs> คนญี่ปุ่นตื่นเต้นกับแอปเปิลเต็มเต็มต้นนะคะ
เต็มต้นจริงอ่ะเต็มต้นจริง
เต็มต้นจริงไม่ได้จกตานี่คือแอปเปิลอะไรก็ไม่รู้พันธุ์อะไรเนี่ยมันไม่มีใบแล้วค่ะทุกคนค่ะมันมีแต่ลูก
อ่า musical musical
หนึ่งสองสาม ได้แล้ว เย่
สรุปบีมกับอิสกาเก็บพันมั่วไปหมดเลยค่ะ อยากลองกินลูกไหนก็เก็บสำหรับส่วนนี้เขาเก็บแอปเปิลได้ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน จนถึงต้นเดือนธันวาคม ค่าเก็บแอปเปิลคนละ หกร้อยหกสิบ เยนต่อหนึ่งกิโล
อืม
อืม ได้ของฝากไปฝากคุณยายแล้วค่ะคุณยายของหนูน้อยหมวกชมพู
โอเคนะ อืม อ๋อ
<laughs> คุณยายคะ ทำไมจมูกของคุณยายถึงได้ยาวจังล่ะคะ
เพราะว่าได้ Green Tour ที่ดีนะครับ ลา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  โอ้ยมีแอปเปิลใหญ่ที่สุดเจอแล้วนะคะ
โอ้ใหญ่มากเลยนั่นคือแอปเปิลสีทองนี่นะ
ใช่ค่ะ น่ากินมากเลยเป็นบ้า
อย่ามาอยู่กับพวกเราสองคนนะทุกคนเดี๋ยวมันสติมันไม่สมประกอบ
เป็นบ้าเป็นบ้า
เก็บเสร็จแล้วก็เอาไปให้เขาชั่งกิโลค่ะ พี่สาวเขารู้หมดเลยว่าเราเก็บอะไรมา สุดยอด
でこれは甘み付きでしょ。
อืมอืม
甘み付き、はい。
うん。でこれは、えー、陽光。
อืมอืมอืม
陽子、そう陽子。おお、帰宅れないなんだ、それ。
うん、陽光。だからこちらは、えーと、これが富士ですね。
富士、あ、お富士なんだ。
へえ
これも富士。うん、これも
えー、あ、富士、
へえ
富士。うん。
二つ富士取っちゃった。
うん。で、これはシナノゴールドかな。
へえ、よくわかりますね。すごいわ。
โอ้
さすが。
ในร้านมีแต่ของแอปเปิลน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย แต่ที่เขาบอกว่าพลาดไม่ได้ ก็คือแอปเปิลพายของที่นี่ เขาใส่แอปเปิลเข้าไปแบบเนื้อเน้นๆเต็มๆ
อุตส่าห์ลดน้ำหนัก <laughs> いただきますทุกคนน่ากินมากแอบแทะแอป้เปิลไปแล้ว
อืมเย อืม นี่มันเพิ่งเสร็จนะเด็กตาเตะ
อืมเขาบอกใช่ไหม
อืมอร่อย
อืม
แอปเปิลอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืม
ขนมปังอบดีมาก
หวานธรรมชาติ
<laughs>
อร่อยมากทุกคน ชาแอปเปิลก็คือดีเวอร์มาก ส่วนแอปเปิลที่เราเก็บมาก็ล้างปอกกินได้เลย
จะกินหมดไหมเนี่ย
หรือจะเอากลับที่พักก็ได้นะ รสชาติแอปเปิลต่างกันตามแต่ละพันธุ์แล้วแต่ชอบจริงๆ
หวาน
หวานแบบ หวานธรรมชาติ
อืมเอ๊ะうまっ。え、超うまいんだよ。
reaction แบบคนญี่ปุ่น
มีน้ำแอปเปิลเยอะมาก
โอ้ยเช่
เหมือนเหมือน
แล้ว
ที่เหมือนไดงอนนะ
อืม
มีชื่อเสียงแอปเปิลเพราะว่า ตอนกลางวันนะร้อนหรืออบมันร้อนหรืออุ่นแต่ว่าตอนเย็นหนาวมากก็เลยเหมาะเหมาะสมการเลี้ยงปลูกแอปเปิล
อืม ทำไมรู้อ่ะ
ก็ก็กูเพิ่งบอก
อิ่มผลไม้แต่ยังไม่อิ่มข้าว ก่อนจะเข้าโรงแรมวันนี้แวะมาที่คาเฟ่น่ารักน่ารักสไตล์เรโทรชื่อคาเฟ่ชื่อเดียวกับชื่อเมืองเลย ไดโกะคาเฟ่
หลังจากเรากินแอปเปิลแล้ว เราก็มาที่คาเฟ่
อีกแล้ว
กินอีกแล้ว คาเฟ่น่ารักมากเลยดูสิ
ใช่บ้านโบราณ
ชื่อเดียวกับชื่อเมืองเลยนะคะ ก็คือ
ไดโกะ
ไดโงะ
คาเฟ่
คาเฟ่
นะครับ
อุ้ยข้างในสวยมากเรโทร
อืมเรโทร
นี่ เฮ้ยพัดลมเหมือนบ้านเราเลย
โอ้โห
นิเจวะ
こんばんは
こんばんは โอ้
โอ้
หอมจัง
เฮ้ย
ร้านน่ารักมาก
อุ่นนะอืม
ข้างในตกแต่งแบบสไตล์เรโทรคลาสสิกมากๆ เมนูแนะนำก็คือนี่เลย ข้าวหน้าวาซาบิ และข้าวราดแกงกะหรี่ ชาแอปเปิลก็อร่อยนะ
เนี่ยน่ากินมาก
นี่ข้าวหน้าวาซาบินะฮะข้าวหน้า
ข้าวหน้าวาซาบิ
อะโวคาโดกับวาซาบิเท่านั้น
เพิ่งเคยเห็นแล้ววาซาบิคือก้อนใหญ่มาก
อืมหอมจัง
วิอันนี้หวาน อร่อย
หวานโอ้ยหวานอ่ะ
รสชาติเหมือนอันเมื่อกี้
อืมใช่
คนละ คนละค่ะ อันนี้คือแอปเปิลอัดลงไปเลยมั้งเนี่ย แอปเปิลในนี้เขาบอกกินได้ด้วยนะ
อืม
โอ้ ข้างล่างเขาก็เป็นข้าว
โอเค
いただきます อืมปากเลย อืม อืม
เหมือนมังโรไหมอร่อยไหมน่ากินเนาะ
อร่อยมากเลยอะ ข้าวอร่อยด้วย
ข้าวน่าจะอร่อยเนาะเดี๋ยวก็ขัดก็
อืม ข้าวกับแซ่บอร่อยมาก
อืม เข้ากันดีใช่ไหม
อืม อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
อ๋อเหรอ
อืม สิบเต็ม
อืม
โหสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
อื
โห
มไข่สวยมากอันนี้ไข่แบบนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะไข่
ไข่ลาวา
ไข่ ไข่ลาวาเหรอ
ใช่ หนึ่ง สอง สาม งามร้อนเปล่า
ไม่หรอ อร่อยโอ้โหละลายมากเลยอะหัวหัวมากเลย
ไหนรีวิวแบบคนไทยดิ
อร่อย
และนี่ก็คือคาเฟ่น่ารักประจำเมืองค่ะ ใครไปเมืองไดโกะอย่าลืมแวะไปกินข้าวกันนะ คืนนี้เราพักร่างกันที่โรงแรมยามิโซะค่ะ และไฮไลท์ของเราในทริปนี้อยู่ในเช้าวันถัดไปที่นี่นี่เองออนเซ็นแอปเปิล
และนี่ก็คือออนเซ็นแอปเปิลนะคะ
อ้าว
อันนี้ขออนุญาตถ่ายทำเป็นพิเศษ ก็เลยสามารถใส่ผ้าเช็ดตัวลงได้ แต่จริงๆเขาห้ามนะคะ ต้องแก้ผ้า แต่จะแก้ผ้าออกคลิปเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนปิดช่อง
เป็นไงเป็นไง
โอ้ยคิโมจิ
อ๋อやばいやばいやばい
อ๋ออ๋อผ้าหลุดผ้าหลุดผ้าหลุดอ้าวคิโมจิ เฮ้ยหอมด้วย ดูสิแอปเปิลสีแดงเต็มเลย แอปเปิลสีแดงกำลังแหวกว่าย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีมเซนเซค่ะ บีมชาแนลโย
เฮ้ยเซ็กซี่
หอมมากเลยค่ะ แต่เขาเขียนไว้นะทุกคนว่าแบบห้ามกิน
ห้ามกินห้ามโยน
ห้ามกินแอปเปิลที่อยู่ในนี้
อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะครับของจริง
ก็ที่นี่เขาจะเปลี่ยนแอปเปิลทุกวัน
ใช่
และนี่ก็คือออนเซ็นแอปเปิลที่ หนึ่ง ปีจะลงได้แค่ช่วงเดียวเท่านั้น คือช่วงเดือนกันยาถึงมกราแอปเปิลมีวิตามินและแร่ธาตุมากมาย ว่ากันว่าถ้าใส่แอปเปิลลงไป จะช่วย support เรื่องการหมุนเวียนเลือด ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น และทำให้จิตใจผ่อนคลายด้วย จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ลงแล้วมีความสุขมากๆ ผ่อนคลายสบายตัวแล้ว ไปลุยเที่ยวลุยกินวันนี้กันต่อค่ะ
เดินอยู่บนถนนเฉยเลย
<laughs>
เรากำลังจะไปน้ำตกมันชื่อว่าน้ำตกซึคิมาจิ
月町の滝
แปลเป็นไทยว่าอะไรคะ
ใช่
แปลซิลองแปลซิ
โลประจันน้ำตกโลประจัน
อ๋อ โอ้โห
โอ้ ปลาไม้ไผ่อะ
ชันเหมือนกันนะเนี่ย อืม
โอ้โหคิวだね
เนี่ยไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
へえなんかおみくじもあるよ。
อืม
開運の水おい
หุย
น้ำโชคดี
ทำไงอ่ะ
น้ำเบิดโชคดีอะ
เอาแล้วเอาแล้ว มาเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เสี่ยงเซียมซีน้ำได้ แถมแบ่งน้ำธรรมชาติกลับบ้านได้ด้วย
นี่ไงดื่มน้ำนี้แล้วนะซื้อหวยนะต้นซื้อหวยเพราะว่าต้นถูกนะคนที่ถูกเยอะแยะ
เหรอ
ใช่
水のお守り。
เนี่ยเนี่ย
これを買ってもらって、中に入って
โอ้ อุ้ยน่ารักจังอ่ะ
<coughs> 水のおみくじ。
อ๋อ それなんですね。
これを水につけると
อ๋อ
文字が出る。
โอ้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 ทำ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 
เอ๊
やりましょう。
やりましょうやりましょう。
วิこれ初めて見たดูดิน่ารักมากเลยทุกคนเป็น
น่ารัก
これ開運、開運の水のお守りです。
เป็นเครื่อง เครื่องรางน้ำ
お守り。
はい。
อ๋อมีให้เลือกสองแบบ
เอาตัวเมีย แมว
มีแมวกับ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ดารุมะ
ดารุมาจับให้ดูเฉย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาอันนี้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 สาธ
โอเคสาธุสาธุุこれでどうやるんですか？ここに浮かべるんですか？
そうです。あのね、うんと、まずこれ、水を入れて持って帰ってもらうんですね。
おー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 
これですか
ใช่
ใช่อ้าว
やっぱให้เต็มเต็มดูสิ
เต็มเลยเหรอ
เต็มเต็ม
มันจะหกใส่กระเป๋าไหมแล้วเนี่ยอ่ะทุกคนเอากลับเมืองไทยไปอันนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของภูเขานี้นะคะ
ค่ะ
โอ้โหอ่ะหกไว้วะเนี่ยเออไม่น่าแน่นอยู่กอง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 หนึ่งสอง
ใช่ สาม
สาม
โอ้大吉เฮ้ย
เอ้ยโชคดีที่สุด
นี่โชคดีที่สุดโชคดีมาก
นี่เป็นแบบเซียมซีน้ำนะคะเดี๋ยวพอมันแห้งมันก็หายไปอยากรู้ไปจุ่มน้ำใหม่ยกคุยได้เดี๋ยวนี้
อืม เออเออเออขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวยชูกิจ
สาธุสาธุ อ๋อ
ิ อ
โชคืไม่ดีเท่าเราแต่ก็กลางๆ
ม กลางๆโชคโชคดีกลางๆ
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่หลังน้ำตก
อันนี้เรียกได้ว่าเมโอโตตากินะคะเรียกได้ว่าน้ำตกน้ำตกคู่น้ำตกสามีกับภรรยา
เรียกได้ว่าอะไร ไหนอะ
เนี่ยสองเส้นนี่
และอันนั้นน่ะ
อันนี้ลูก
<laughs> มัวป่ะหรือจริง
น่าจะจริงนะ
<laughs> น่าจะ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือน้ำตกที่ปกติจะมีน้ำตกสองสายเรียกว่าสายสามีภรรยา แต่ถ้าวันไหนน้ำมาก เราจะเห็นน้ำตกลูกไหลลงมาด้วย จึงเป็นที่มาของการขอพร ขอลูก ขอเรื่องการคลอดลูก แต่บีมไม่ได้ไปขอลูกนะ เอ๊ะ หรือว่าเผลอขอไปแล้วไม่รู้อะ
โอ้
うわあ、頭に落ちてきた。
ได้อยู่ เอ๊
เฮ้ย
รับพรรับพรสาธุ
マイナスイオンมากเลยอะ
ชึบ ชึบ โอ้
อะไรอะไรอะไร
ดีดีดี เย็นเย็นเย็น <laughs> สาธุ
สาธุขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวย
ขอให้รวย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 
ขอให้ได้ลูกที่ดีมากขอให้
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้ลูกแฝด
มาเร็วไปหน่อยหรือไม่ทันเห็นใบไม้เปลี่ยนสีเลยค่ะ แต่บอกเลยว่าพอใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย น้ำตกเนี้ยสวยมากๆ
ห้าพันเยนทุกคน ฝึกจิตที่น้ำตกจ้ะนี่อ่ะใครอยากเป็นนักพรตอะไรก็เชิญนะเราขอบายหนาวเหลือเกิน
เออ
มาถึงญี่ปุ่นแล้วสิ่งที่ทุกคนควรจะทำก็คือลองมาเข้าพิธีชงชาสักครั้งหนึ่งนะคะที่เมืองไดโงะเขาก็มีพิธีชงชาให้ชาวต่างชาติได้ลองนะคะในราคาแปดร้อยเยน
ที่นี่คือโอคุคุจิจะโนซาโตะปาร์คค่ะ แวะมาดื่มชาหรือกินข้าวกลางวันกันได้ โซบะเขาอร่อยมากๆ ชาที่เราดื่มก็เป็นชาที่ปลูกที่สวนที่นี่ด้วยค่ะ ชาญี่ปุ่นแท้ๆ เสิร์ฟในห้องชงชาแบบญี่ปุ่นจ๋า feel ดีมาก
อืม เสิร์ฟชาจริงๆนะคะ
いただきます。頂戴いたします。はい。
อืมสดเลยอะ รสชาติมันสด
うん。
แบบเข้มข้นมาก พอกินเสร็จแล้วก็หมุนออกเนอะนี่หมุนออกใช่ไหม
あ、痛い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 、久しぶりすぎて。
ตาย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 
久しぶりすぎて正座が。あ、やばいやばい、つりそう、つりそう。つりそう。つりそう。すいませんね。
<laughs> เอ้าคนญี่ปุ่นจริงปะเนี่ยญี่ปุ่นปลอมปะเนี่ย
ああ、いい。เป็นเป็นคนไทยไปแล้ว
เออ ดื่มชาเสร็จมากินโซบะต่อนะคะคนญี่ปุ่นชอบกินโซบะตอนกลางวันเหมือนกันเนาะ
อืมเพราะว่าย่อยง่ายไม่ค่อย กินเยอะก็ไม่ค่อยง่วงนอนเท่าไหร่
อ๋อ
เย้
อิตาดาคิมัสอันนี้โซบะสองสี
いきますใช่ครับ
อันนี้อูด้งสีเดียว
โซบะธรรมดากับโซบะชาเขียวนะครับ
ทำไมอูด้งมันเยอะจังเลย
<laughs> ดูว่าเยอะมากเลยเนาะมามาชนบทญี่ปุ่นนะ กินโซบะแน่นอน
ทำไมอ่ะแบบเออไปต่างจังหวัดญี่ปุ่นเนี่ยแหละเขาก็ชอบพาไปกินโซบะ
ใช่เมืองใหญ่ๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแต่ว่า
เออทำไมอ่ะ
อืมก็น้ำสวยน้ำน้ำสะอาดสะอาดก็
อ๋อทุกคนชอบกินอูด้งหรือโซบะมากกว่ากัน
นี่
บีมชอบอูด้งมากกว่า อืม
เทมปุระแอปเปิลด้วยอ่ะ
ไหน
นี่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 ไง
นี่ไงเมืองแห่งแอปเปิลโอ้
อุ้ยอันนี้น่ากินเลยอ่ะ
อืม ใช่
ขอบคุณครับ
แอปเปิลมันไม่ค่อยหวานนะเป็นเปรี้ยวๆนิดนึงดีอ่ะ
อืม หรอ
เออ มันเหมาะอ่ะมันเข้ามาก กินกินกินแบบเรื่อยๆได้นะ
อร่อย ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ไม่ไม่เหมือนกับแอปเปิลธรรมดาไม่ไม่เหมือนกับแอปเปิลแอปเปิลพายอะไรเนาะ
อืม
อร่อยดี
อืม
กองทัพเดินด้วยท้องเสร็จแล้ว มุ่งหน้าไปยังที่ต่อไปกันค่ะ เวลาเราขับรถเที่ยวเองทำให้ไปไหนมาไหนได้สะดวก แวะได้ทุกๆที่ที่อยากแวะเลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกขับรถ สถานีที่ใกล้ที่สุดของเมืองนี้ก็คือสถานีฮิตาจิไดโกะนั่นเองค่ะ อิซากะบอกว่าสมัยก่อนจังหวัดอิบารากิชื่อเดิมก็คือฮิตาจิค่ะ ชื่อคุ้นๆไหมนั่งรถไฟเที่ยวก็ได้ feel ไปอีกแบบนะ ส่วนรถไฟเขาอะมุ้งมิ้งมากๆเลย
ถ้านั่งกับคนไม่รู้จักไม่ได้แล้วเนี่ย
เอออาย
เออ
แล้วขับรถจากสถานีมากิโลนิดๆหรือจะเดินมาก็ได้ จะมีรูปปั้นเทพหินญี่ปุ่นที่ว่ากันว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์คนมักมาขอพรเกี่ยวกับการคลอดลูกง่าย เลี้ยงลูกดีทำไมคนญี่ปุ่นทริปนี้พาเราไปชมแต่ที่คลอดลูกง่ายคะเนี่ย ยังไม่ท้องนะ
ลูกใครอ่ะลูกใคร
หนึ่งสองสาม
และในที่สุดก็มาถึงจุดไฮไลท์สุดท้ายของเรา น้ำตกที่เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดอิบารากิ น้ำตกฟุคุโรดะ
เคยมาแล้วเมื่อเดือน
ใช่เคยมาแล้วเดือนมกราคมนะ
มกราคม น้ำตกแข็งมากเลยเดือนมกราแข็งประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
น้ำตกฟุคุโรดะดังเรื่องความสวยงามมากๆ ทั้งฤดูใบไม้ร่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสี หรือฤดูหนาวที่น้ำตกจะแข็งเป็นน้ำแข็ง
ตอนนี้กำลังดีเนาะ
อืม
ไม่ได้หนาวมาก
ไม่หนาวไม่ร้อน
น่าจะคนไทยชอบนะอากาศแบบนี้
ใช่อากาศเป็นอากาศที่คนไทยชอบพ่อแม่ชอบเลยเนี่ยเย็นเหมือนเหมือนมีแอร์
อืม จะมีมีมีใช่ใช่ใช่มันมีเอเออเออเออ
เหมือนเหมือนมีแอร์ อากาศแบบ はい、いただきます。
いただきます
เอ้า
อุ้ย น่าจะร้อนมากนะ
โอ้ควันขโมงเลย熱いでしょ
อุ้ย อ่า味が染みてるめっちゃ
うん。美味しいです。はい。
อืม
อืมอร่อยมากใช่ありがとうございますเย้ อร่อยมาก
เหรอ
Very good
表パリパリ中ジューシ
อืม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 
<laughs> อื
อ
มื
ม
ごちそうさまでした。
美味しかったです。
ー。ありがとうございます。
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยข้าวน้ำตกฟุกุโรดะ
เดินตามลูกศรไป คือถ้าไม่รู้ก็เดินตามคนไปเพราะว่าคนไปเยอะอยู่ อันนี้คืออุโมงค์ฟุคุโรดะโนทาคินะคะ สร้างขึ้นเมื่อเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
หนึ่ง ความยาวประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเมตร
ก่อนจะถึงน้ำตกเราต้องเดินผ่านอุโมงค์ก่อนค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีไฟประดับสีสันสวยงาม แล้วก็มีจุดแวะถ่ายรูปต่างๆด้วย
หนาวอะที่นี่หนาวมากรู้สึกหนาว
หนาวเหรอ รันเวย์รันเวย์หมุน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  turn turn เออ อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วที่ชมจุดแรกนะ
เสร็จแล้ว
First Observation Deck อุ้ยทุกคนกลางวันก็สวย
นี่
โอ้ สวยจริงด้วย
และนี่ก็คือน้ำตกฟุคุโรดะที่พอเป็นฤดูหนาวจะแข็งโป๊กแบบนี้เลย ไม่น่าเชื่อ มาดูตอนกลางคืนก็ได้นะ เขา light up ด้วย จุดชมน้ำตกมี สอง จุดคือจุดนี้กับขึ้นลิฟต์ไปอีกชั้นหนึ่งจะได้เห็นน้ำตกแบบมุมสูงเลยค่ะ
วันไหนน้ำน้อยจะเห็นหัวใจเนี่ยเหรอ อ่ามองยังไงให้เป็นหัวใจก่อน
โอ้
เขาก็พยายามถ่ายรูปน้ำตกมาเป็นร้อยรูปแต่น่าจะใช้ได้เพียงหนึ่งรูปเท่านั้น อันนี้ที่สุดท้ายแล้วนะลาก่อนทุกคนเจอกันคลิปหน้า
ลาโก บายบายโอ้ยสวยมาก
เราเหรอ
ไม่ใช่เออใช่ครับ
<laughs>
<laughs> กลับเละกลับเละ
ก็อย่าลืมมาเที่ยวเมืองไดโงะจังหวัดอิบารากิกันนะคะ
ครับ
ใกล้ๆบ้านอิซากะที่นี่ก็คือแอปเปิลอร่อยมากแนะนำให้มาช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาฝากไดโงะด้วยนะ
อืม นี่หนึ่งสองสาม
ไดโงะไดโงะได
ไดโกไดโกไดโก やめてください。ちょっとちょっと奥さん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 ちょっと怖いんですけど、奥さん奥さんちょっと指が怖い、やめてやめて奥さん。
こんなね、美味しいリンゴ食べるのはね、
初めて。
なかなかないよ。เย็นอยู่นี่เฮ้ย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  อะไรอ่ะ <laughs> จุยแต่ไม่เนี่ย
หนูกลัวงูงู หนูกลัวงูมา
จริงไปต่างจังหวัดทีไรเขาก็ให้กินแต่โซดอุบะเอ้ยไม่ใช่อุบะ
นี่ อุ บะอุบะอุบะคืออะไรกางเกงใน
อุบะกับโซด้ง ไม่ใช่กางเกงในมันคือกางเกงข้างในก็กระโปรงเนี่ยยิ่งยิ่งใส่ยิ่งขึ้นมาข้างบนไม่รู้เป็นไร ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้โอ้โอ้โอ
โอ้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 
้ ตึ๊ด ตึ๊ดตึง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 
ตูนตูน
คนไทยเริ่มมาเที่ยวอิบารากิเยอะแล้วนะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอิซากะอยู่ที่นี่
ใช่ครับผม